สวัสดีครับ สวัสดีวัน อาทิตย์ 4 กันยายน ปี 65 ฟุตบอลวันอาทิตย์วันนี้ เยอะครับผม ไม่ต่างกับวันเสาร์เยอะพอๆกันละครับผมนะครับ มีเตะกันครบทุก ลีกเลยครับผม ลีกเอิงฝรั่งเศส พรีเมียร์ลีกอังกฤษ บุนเดสลีกาเยอรมัน นะครับ กันโซเซเรียอาอิตาลี ก็เตะกัน วันนี้ก็เมื่อวานคิว อันนั้นเตะกันไปหลายคู่แล้ว วันนี้ก็จะเหลือนิดหน่อยอย่างละ 2-3 คู่ อย่างลาลิก้าสเปนวันนี้ก็มี 2-3 คู่ แล้วก็น่าสนใจด้วย แล้วก็ผมจะให้ในคลิปนี้ด้วย นะครับ ก่อนอื่นก็ไปสรุปผลของเมื่อวานที่ให้ไป 2 คลิป โอ้โห ไม่ยิงครึ่งแรก คู่เชลซีที่ให้คลิปแรกนะครับ แต่ถ้าตามอย่างที่บอกกันละจบครึ่งแรกก็ใส่ไปที่ 1.5 แต่คู่เชลซีนี่จบครึ่งแรกเหลือแค่ลูกควบเองครับผม เพราะดูแล้วมันหืด หืดจับไม่น่าจะยิงกันเหลือลูกควบน้ำโคตรสวยเลยก็คู่นี้กินเต็มครับผมในกลุ่ม แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามทาง YouTube ก็น่าจะกินเต็มถ้าตามแล้วก็ทบ แต่ไอ้คู่ที่2นี่แหละมันน่าเคกระโหลกจริงๆก็คือคู่ที่ผมลงไปสตอมกราฟ นี่นะ เขาโดนใบแดงตั้งแต่ครึ่งแรก แล้วมันก็เล่นดีกว่าเขา ดีกว่าทุกอย่างพับสนามบุก ผู้เล่นเหนือกว่าทีมศักยภาพเหนือกว่าทุกอย่างไม่มีสกอร์ครึ่งแรกยังไม่พอครึ่งหลังก็ไม่มีอีกไอตัวนี้โอ้ยสุดยอดตัวนี้โดนครับผมตัวนี้ นะครับ อ่ะ ก็มาว่ากันใหม่อีกทีวันนี้เยอะ วันนี้ผมก็คงไม่หลับไม่นอนนั่นแหละโมโหมาก เมื่อเช้าค่ากาแฟก็ไม่ได้นะครับ มีตัวตอนตี 4 ตี 5ได้ตัว7 โมงไม่ได้ ตอนนี้ก็ยังลุ้นอยู่บวกมาอีกแล้ว1ตัวขับอเมริกาแล้วก็ยังลุ้นบอลเมเจอร์ ทบครึ่งหลังนำมาแล้ว1ดอกเหลือเวลาอีก 10-20 นาทีไม่รู้ว่าจะยิงหรือเปล่า ถ้าจบด้วยสกอร์2ดอกก็จะได้กินอิ่มกันหน่อย โอเคนะครับก็อย่างนี้แหละ ในกลุ่มผมยาวทั้งวันยันเช้า นี่ก็ ยังไม่ได้หยุดพักกันเลยนี่ก็บินแรกวันนี้นะครับบินแรกวันนี้ 11:00 นครับผมเปิดตัวบินแรกวันนี้ 11:00 นอัดคลิปนี้แล้วก็จะไปลงให้เพื่อนๆเลย นะครับไม่หลับไม่นอนนะ เสาร์อาทิตย์จับเต็มวันธรรมดาบอลก็น้อย โอเคนะครับ วันนี้ผมเอามาฝากเพื่อนๆ1ตัว นะแล้วก็มั่นใจด้วยตัวนี้นะครับผมมั่นใจด้วยนะ ผมจะให้ เป็นสกอร์ดีกว่านะครับ ก็ช่องเราก็เป็นสไตล์สกอร์ที่แรกผมกล่าวว่าจะให้2อย่างไปเลย นะ คิดว่าจะให้2อย่างไปเลยแต่ขอไปดูอีกทีแล้วกัน นะครับ เวลาเตะเวลา5 ทุ่มไปที่ลาลิก้าสเปนแข่งเวลา5 ทุ่มนะครับเตะที่สนามกลางคู่ระหว่าง เรือลำน้ำสีเหลือง บียาเรอัลเปิดบ้านเจอกับเอลเช่น้องใหม่นะครับคู่นี้เรทราคามาอยู่ตอนนี้สูงแรกมารอเลย1ลูกน้ำดีด้วยน้ำ 1.79 กดตอนนี้ยังได้เลยครับผมพอค่ำๆมาแล้วน้ำมันจะขยับลงอีกนะครับนะ ก็กดเลยครับผมสูงแรกที่1ลูกกดเลยตอนนี้ครับผมนะ แล้วก็ถ้าเล่นสดก็รอกดอีกที่ครึ่งควบลูกในกรณีที่มันยังไม่ยิง ถ้าจบครึ่งแรก ย้ำครึ่งหลังที่ 1.5 เลยครับผมคู่นี้ผมมั่นใจเลยว่า บียาเรอัลจะชนะ ผมให้เป็น2หน้านะครับคู่นี้ต่อบียาเรอัลต่อตอนนี้เลยถ้าจะต่อตอนนี้อยู่ที่ลูกควบน้ำสวย 1.8 แต่ถ้าค่ำๆนี้ น้ำจะแห้งแน่แล้วก็จะไหลเป็นลูกครึ่งต่อตอนนี้เลยครับผมนะโอเคนะครับฝาก1ตัวเน้นๆแล้วก็2หน้าด้วยสูงแรกไม่มาย้ำหลังแล้วก็ต่อบียาเรอัลนะ โอเคนะครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับให้ต่อ บียาเรอัลนะครับนะ ที่ราคาลูกควบนะครับอย่าไปทะลึ่งกดลูกครึ่งนะชนะแน่แต่ไอ้ลูก2ก็ไปลุ้นเอา นะครับแต่ชนะแน่ ดีไม่ดีก็จะออกนำตั้งแต่ครึ่งแรกกันแหละ นะครับ โอเคนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตามกันนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสนใจอยากได้ไวๆคู่แรก 11 โมงวันนี้ก็ รีบแอดไลน์เข้ามาเลยครับตอนนี้นะครับนะเยอะมากๆครับผมตอนบ่ายตอนเที่ยงตอนเย็นๆ ไปแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ